พามาเบิ่งนกพี่น้อง อยู่ในนี่ประมาณ100กว่าตัว ขนาดในบ้านเด้นี่พี่น้อง ในหมู่บ้านเด้ ใบไม้มันหนาพี่น้องเห็นบ่ เสียงนก ยามมื้อเช้าบินออกหลายหลาย เห็นบ่พี่น้องเห็น บ่ ไปไกลหลายมันสิบิน มันกำลังสิเข้าฮัง หลายเป็นตาหน่าย จิ๊กจ๊อกเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ จับอยู่ค้อน พูดอ่ะ เดี๋ยว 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 ใบไม้สั้นมาแม่หยังนี่พี่น้องอันมันหลายโต กำลังบินเขา กำลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนย่างมามันก็สิบิน มันกำลังเข้ารัง มันกำลังเข้าฮังพี่น้อง เนี่ย ดอกอัญชันสีขาวก็มีพี่น้องเอ้ย อัญชันสีขาว ปกติเฮาเห็นแต่สีม่วงเนาะ เห็นปะ อัญชันสีขาว งาม อยู่บ้านน้าสาวเนี่ยแหละพี่น้อง บ้านติดกัน นี่บ้านเพิ่น แต่ว่าเพิ่นอยู่นา เพิ่นอยู่นา นกมาอยู่ในบ้านให้เพิ่น โอ๊ย นี่ต้นไม้น้อยๆ ว่าแม่นหยังนี่นกเบ้อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยว เบิ่งขี้มันในนกพี่น้อง ขี้นกเต็ม มันเห็นคนแล้วมันก็สิบิน เพราะว่ามันบ่ทันได้ไอ้นั่นปานใด ประมาณ6 โมงนี่มันสิเข้าฮังหมดเลย เต็มเลยนะ ดิน เบิ่งใบไม้ที่พี่น้อง ปื๊ด นกขอด บ้านตุ๊กไฟเอิ้นนกขอด ภาษาไทยเอิ้นนกกระปิด นกกระปอด นี่หยังเนี่ยเพิ่นเอิ้น นกกระจิบ นกกระจิบ เดี๋ยว มันในใบไม้มันหนาเนาะ มันก็มาซน หลายเป็นตาหน่าย มาตาหลายมื้อแล้วเด้ บัดจะว่าไปอุบลกลับมาแล้วแหม เออ ไปอุบลกลับมาเมื่อวานนี่ ไปหว่านปุ๋ยอุบลแล้ว มาแต่วันที่ 1 พุ้นน่ะ เบิ่งนก เบิ่งนก เปิด ไทยเพิ่นเบิ่งนกเบิ่ง หลายเป็นตาหน่าย หลายมื้อแล้ว เอ้ย หลายบ่พี่น้อง หลายบ่ บ่ได้บรรยาย มีแต่เสียง ฟังเสียงนกเอา ไอ้นี่มันต้นดอกไม้ ต้นที่หยังเพิ่นบุ เพิ่นไอ้ ยายเพิ่นไอ้ น้าสาวเพิ่นชอบปลูก ตะกี้เพิ่นไอ้ ต้นดอกไม้ ต้นนี้หยังบุ ต้นดอกปีบ คือต้นนี้หยังอยู่ จำบ่ได้พี่น้อง เพิ่นไอ้ปลูกไว้ บาดนี้มันก็สูงไป สูงไป ใบไม้ ทั้งเครือมันแน่ ทั้งเครือมันแน่ พาอ้อมบ้านพี่น้อง ทางเข้าบ้านน้าสาว ไปถ่ายนกให้เบิ่ง หม่องนั่น หลายเป็นตาหน่าย ตะกี้มันอยู่กอไผ่นี่พี่น้อง บาดนี้กอไผ่มันเป็นจั่งใดบ่ มันเลยไปอยู่ชุมนุมหม่องหั่น ทางเข้าบ้านข่อยไง ทางเข้าบ้านข่อย บ่แม่นหลังเขา บ่แม่นทางลงเขาเด้อพี่น้อง ทางลงเขา <laughs> แบบถนนมันอยู่สูง ตะกี้นกมันอยู่นี่ล่ะ อยู่กอไผ่นี่ล่ะ กอไผ่นี่ บ้านนี้ มันก็มีอยู่ส่วนหน่อย เห็นว่ามันบินออก แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นนกเขา อยู่ในนี่นกเขา นกโตน้อยมันเลยบ่อยู่รวม มันย้านมันเลยไปอยู่พุ้น อยู่นี่มีแต่นกเขา กอไผ่ก็ฮกคือกัน กอไผ่มันหนา ทางเข้าบ้านข่อย มื้อนี้ให้สามีเฮ็ดกับข้าว เมื่อยเนาะพี่น้อง เฮ้ย กิน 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 เอิ้นกินข้าวแล้ว เดี๋ยวให้มัน ให้คลิปให้จบแป๊บนึง กินก่อน กินก่อน ต้นหมากนมตัวข่อยตะกี้มันเป็นหน่วยแต่มันตายเลยพี่น้องเอ้ย มะยม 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 ต้นไอ้สาบเสือเพิ่นค่ะ เพิ่นว่านี่ หลายเป็นตาหน่าย ปลูกหน่อยๆ ก็แพร่ขยายไป แพร่ขยายไปหลายโพด โอ้ย ฟ้าทะลายโจรพี่น้อง นี่ ฟ้าทะลายโจรมันกำลังขึ้น ดอกมันปลิวไปฮอดไสก็ออกตรงนั้นพี่น้อง ตะกี้ปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้ตรงหน้าบ้าน บัดนี้มันขยายออกมา เห็นบ่พี่น้อง ฟ้าทะลายโจร เป็นไข้ เป็นไข้บ่ต้องไปซื้อหาซื้ออีหยัง ฟ้าทะลายโจรใบสดๆ นี่ ไปรีดน้ำร้อนใส่กินคือน้ำชานี่แหมพี่น้อง บ่เกิน 3 มื้อ หาย ตะกี้ปลูกอยู่นี่ บาดที่นี่ หญ้ามันเกิดท่วม มันตาย ตายแล้ว เมล็ดมันไปหล่นอยู่แถวพุ้น ลมมันพัดเมล็ดมันไป มันไปเกิดอยู่แถวนั้น หน้าบ้านข่อยฮกคือหยังพี่น้อง บ่มีผู้เฮ็ดอีหยังให้ บักฮุ่งเบิ่งติล่ะ หน่วยน้อยๆ มาล่อนตอนเต้น แต่ว่ากรอบๆ เด้พี่น้อง กรอบ กรอบแล้วเนื้อหลาย หน่วยน้อยก็จริง แต่ว่าเนื้อมันหลาย โอ้ย ยุง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อ